ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนพวกเราในหัวข้อเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิต ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในหัวข้อความชันของ ของเส้นโค้งไปแล้วนะคะ เรื่องความชันของเส้นโค้งนะคะ นักเรียนสามารถย้อน ไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ซึ่งในหัวข้อที่กล่าวไปแล้วนะคะ เราจะพูดถึงความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุด x y ใดๆ ว่าเท่ากับลิมิตนะลิมิตของ fx บวก h ลบด้วย fx ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง อันนี้คือการที่เราจะหาค่าลิมิตนะคะ หาค่าความชันเนาะ หาค่าความชันโดยใช้ลิมิตนะคะหา เมื่อลิมิตหาค่าได้ในหัวข้อนี้จะเรียกค่าลิมิตที่ได้นะคะ ซึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้เราหาค่าลิมิตของ fx บวก h ลบด้วย fx ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย เมื่อเราหาค่าได้ลิมิตที่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูบทนิยามกัน บทนิยามนะคะเขาบอกว่าถ้า y ถ้า y เท่ากับ fx นะคะ ถ้า y เท่ากับ fx เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนและ range เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง และลิมิต และลิมิตของ fx บวก h ลบด้วย fx ส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์หาค่าได้ แล้วจะเรียกค่าลิมิตที่ได้เมื่อกี้ที่ครูเขียนให้ดูเลยก็คือ เรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ อ่าหลายคนนะคะอาจจะเคยเห็นแค่ fx ใช่ไหม แต่ทีนี้มันจะมีขีด ขีดเข้ามาอยู่ตรง f นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะ จากบทนิยามอ่ะเรามาดูบทนิยามกัน อ่านว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะจากบทนิยามแนวคิดก็คือให้ y เท่ากับ fx เป็นฟังก์ชัน นะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ก็คือ f prime x นะคะ ให้อ่าน ให้นักเรียนอ่านว่า f prime x นะคะ f prime x นะคะ อันนี้คืออ่านง่ายๆเนาะ ถ้าอ่านเต็มก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x โดยที่ การหาอนุพันธ์ของ ฟังก์ชัน f ที่ x หรือ f prime x เราจะหาได้จากไหน หาได้จากลิมิตของ fx บวก h ลบด้วย fx ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ อันนี้คือการหาอนุพันธ์ อ่ะเราไปดูต่อไปนะคะเขาบอกว่านอกจากสัญลักษณ์ f prime x แล้วนะคะยังมีสัญลักษณ์อื่นๆที่ใช้แทนอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x อย่างเช่น dy ส่วนด้วย dx นะคะแต่ทีนี้ตัวนี้เขาจะไม่อ่านว่าส่วนนะเขาจะอ่านว่า dy by dx นะ dy by dx หรืออาจจะเห็นสัญลักษณ์ y prime นะคะหรืออาจจะเห็นสัญลักษณ์ d fx by dx นะคะเพราะฉะนั้น ตรงกรอบสีเขียวๆที่ครูเขียนสรุปให้นะคะสัญลักษณ์ทั้งหมดนี้คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะไม่ว่าจะเป็น f prime x dy by dx หรือ y prime นะคะหรืออะไรคะ dfx by dx นั่นเองนะคะอ่าเราไปดูหมายเหตุนะคะหมายเหตุเขาบอกว่าข้อหนึ่ง dy by dx นะคะไม่เท่ากับ y ส่วน x นะคะเมื่อกี้เพิ่งบอกไปเนาะมันไม่ใช่การหารกันนะคะเขาบอกว่าเพราะว่าสัญลักษณ์ dy ไม่ใช่ d คูณกับ y นะคะและหารแล้วหารด้วย d คูณกับ x นะคะแต่สัญลักษณ์นี้แทนอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x นะคะไม่ใช่การหารกันที่นักเรียนจะนำไปตัดทอนกันได้ ต่อไปข้อสองการใช้สัญลักษณ์ต่างๆจะขึ้นอยู่กับตัวแปรที่ใช้ในฟังก์ชันดังกล่าวเช่นถ้าเกิดเราไปเจอ y เท่ากับ fx เราจะใช้ f prime x หรือ dy by dx แต่ถ้าเราไปเจอ s เท่ากับ ft นะคะฟังก์ชัน s เท่ากับ ft เราจะใช้ f prime t หรือ ds by dt นั่นเองนะคะอันนี้ให้นักเรียนสังเกต ให้เรียนสังเกตดูที่ฟังก์ชันที่เขาให้อ่ะเราไปดูตัวอย่าง เราไปดูตัวอย่างในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะจากบทนิยามนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่ากำหนดให้ fx เท่ากับห้าลบ สาม x บวกด้วย x ยกกำลังสองจงหา f prime x ก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นจากโจทย์อ่ะเราไปดูจากโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ fx เท่ากับห้าลบ สาม x บวกด้วย x ยกกำลังสองนะคะทีนี้การที่เราจะหาค่าของอนุพันธ์ก็คืออะไรคะอ่ะเลื่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึงนักเรียนจะเห็นในกรอบสีเขียวๆตรงนี้การที่เราจะหาอนุพันธ์ได้เราต้องหาได้จากหาลิมิตของ fx บวกด้วย h ลบด้วย fx ส่วนด้วย h นะคะเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เมื่อกี้เราได้ fx แล้วแต่ทีนี้สิ่งที่เรายังไม่ได้คืออะไรอ่า fx บวกด้วย h ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่า x นะคะเพราะฉะนั้นตรงไหนเป็น x ให้เราแทนด้วย x บวก h นะคะก็จะได้ห้าลบด้วยสามคูณ x บวก h บวกด้วย x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือเป็นการแทนค่านั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าการแทนค่า อ่า เดี๋ยวครูเขียนให้ข้างๆแล้วกัน แทนค่า x เป็น x บวกด้วย h นะคะ ในสมการของฟังก์ชัน f ที่เขาให้มานะคะ บรรทัดนี้ อ่ะ ลองหาคำตอบซิ f(x) บวก h ได้เท่าไหร่นะ ก็จะได้ ห้า ลบด้วย อ่ะ สาม คูณเข้าไปจะได้ลบ สาม x แล้วก็ลบ สาม เข้าไปก็จะกลายเป็นลบ สาม h นั่นเองนะคะ ทีนี้ก้อนด้านหลัง อ่ะ ก้อนด้านหลังของเราเนี่ย จะเป็น x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งจะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ จะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ซึ่งสูตรกำลังสองสมบูรณ์เราต้องท่องให้ขึ้นใจนะ ในเรื่องของคณิตศาสตร์นะ ไม่ว่าจะไปเอาไปใช้ในเนื้อหาต่างๆ ในหัวข้อต่างๆนะ เพราะฉะนั้นสูตรของเขาคืออะไรคะ หน้ากำลังสองก็จะได้ x ยกกำลังสองใช่ไหม หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง สองคูณหน้าคูณหลัง หน้ากับหลังคือ x h นะคะ ก็ใส่ลงไป และบวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ h ยกกำลังสอง จากนั้นให้เราสังเกตดูว่า ให้เราสังเกตว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราหาผลลัพธ์ออกมาตรงนี้ มีพจน์ไหนบ้างที่สามารถบวกลบกันได้นะคะ การบวกลบที่มีตัวแปรอยู่ด้วย เราต้องดูว่า เอ๊ะ ตัวแปรเหมือนกันไหม ตัวแปรใช่ตัวเดียวกันไหม แล้วค่อยนำสัมประสิทธิ์ตัวด้านหน้าเนี่ยมาบวกลบกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีตัวไหนเลย ถูกไหมคะ ไม่มีตัวไหนเลย ดังนั้นเราไปแทนค่าหาค่าลิมิตกัน เพราะฉะนั้น f prime x ของเราจะเท่ากับลิมิตของ f(x) บวกด้วย h ลบด้วย f(x) ส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่า เราก็จะแทนค่าลงไป เอาข้างบนนะคะ มาแทนค่า ก็จะได้ลิมิตของ ห้า ลบด้วย สาม x ลบด้วย สาม h บวกด้วย x ยกกำลังสอง บวกด้วย สอง x h แล้วก็บวกด้วย h ยกกำลังสอง อันนี้คือฟังก์ชันของ x บวก h นะคะ ต่อไปลบด้วย f(x f(x) ของเราก็คืออยู่ด้านบน เราก็นำมาเขียนได้เลย ลบกับ ห้า ลบ สาม x บวก x ยกกำลังสองนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรเอ่ย ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ ศูนย์ อ่ะ หาผลลัพธ์ด้านบน หาผลลัพธ์ด้านบนนะคะ ก็จะกลายเป็นลิมิต อ่ะ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ไปก่อน ด้านบนของเรา ดูซิว่าพจน์ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้หรือลบกันได้เนาะ ถ้าเกิดสมมติเราเปิดวงเล็บ ถ้าเปิดวงเล็บเนาะ นะคะ ตัวนี้ เอาเครื่องหมายลบเข้าไปข้างใน จะกลายเป็น ลบห้าบวก สาม x ลบ x ยกกำลังสองถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูซิว่าพจน์ก้อนด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก้อนด้านหน้าของเราในเครื่องหมายวงเล็บเนี่ย สามารถเอาไปลบ กับพจน์ก้อนด้านหลังได้ไหมนะคะ ก็คือ อ่า จะได้ห้าใช่ไหม ห้าลบห้า หายไป ห้าลบห้าหายไป ลบ สาม x บวก สาม x หายไหม หายนะคะ อ่า ลบ x กำลังสองเรามีไหม อ่า ตัวนี้ x กำลังสอง ลบ x กำลังสอง ก็จะหายไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก้อนด้านหลังหายไปหมดเลย เหลือแค่ก้อนด้านหน้า นะคะ ก้อนด้านหน้าเหลืออะไรคะ เหลือลบ สาม h บวกด้วย สอง x h บวกด้วย h ยกกำลังสอง ส่วนด้วย h นะคะ ทีนี้เราก็ทำการ ตัดทอนนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเศษกับส่วนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยส่วนตัวเศษทั้งหมดสามพจน์เนี่ยส่วนด้วย h ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนด้านนี้ ลบ สาม h อ่า ถ้าเวลาเราเขียนกระจายเนาะ จะได้ลบ สาม h บวกด้วย อ่ะ ส่วนด้วย h บวกกับ สอง x h ส่วนด้วย h แล้วก็บวกด้วย h ยกกำลังสอง ส่วนด้วย h เราสามารถตัดทอนกันได้ ตัดทอนได้นะคะ เราก็ตัดไปเลย อ่า h กับ h ตัดทอนกัน ตัดปึ๊บปึ๊บนะคะ ก็จะเหลืออะไร อ่ะ ดูเนาะ ก้อนแรกก็จะเหลือลิมิตของลบสามบวกด้วย สอง x เพราะเราตัด h ออกไปแล้ว แล้วก็บวกด้วย h นะคะ ตัวเดียว อ่า ได้แล้ว ตัวส่วนหายไปนะคะ เพราะว่าเราตัดทอนกันหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น take limit เข้าไป การหาค่าลิมิตนะคะ ในเนื้อหาก่อนหน้านี้ทุกคนหาหาเป็นแล้วเนาะ ลิมิตของลบสามนะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ก็จะได้ลบสาม ตรงไหนเป็น h แทนด้วยศูนย์นะคะ บวกกับ ลบ สอง x เพราะว่าลิมิตของ สอง x ก็จะได้ สอง x นะคะ แล้วก็บวกด้วย h เป็นศูนย์เนาะ ลิมิตของ h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ก็คือแทนค่า h เป็นศูนย์ ดังนั้น f prime x ของเราจะตอบลบสามบวกด้วย สอง x นั่นเองนะคะ ข้อนี้นี่คือการหา อนุพันธ์ ของฟังก์ชัน นักเรียนก็ต้องดูโจทย์ด้วยนะคะ บางทีโจทย์เขาอาจจะถามว่า f prime x คืออะไร หรือ อ่า หรือ หรือเราจะตอบได้อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ บางทีอาจจะตอบเป็นอะไรคะ อ่า dy by dx นะ เราก็ตอบได้เหมือนกันสัญลักษณ์นี้ ก็คือความหมายเดียวกันเนาะ หรือจะตอบเป็น y prime ก็ได้ อ่า y prime ถ้าโจทย์เขาถามว่า y prime คืออะไรนะ หรือเขาถามว่า dfx by dx คืออะไรนะคะ ต้องดูว่าโจทย์เขาถาม ถามอะไรเราก็ตอบได้สัญลักษณ์ทั้งสี่ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะคะ เราก็จะใช้คำตอบเดียวกันได้นะคะ อันนี้คือ การหาอนุพันธ์ในตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษ อ่า เพราะฉะนั้น เมื่อกี้นะคะพูดไปถึงเรื่องของ การหาฟังก์ชันของ f(x) เนาะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันของ f(x) เราต้องหา f(x บวก h ด้วยนะคะ แล้วค่อยไปแทนค่าหาลิมิตดูว่าตัดทอนกันได้ไหมนะคะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สอง อ่า โจทย์บอกว่ากำหนดให้ f(x เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย x จงหา f prime x อ่ะ แต่ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามหา f prime x เขาถามว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่ x เท่ากับสามนะคะ อันนี้คือหา อนุพันธ์ ของ ฟังก์ชันอ๋อ ของฟังก์ชัน f ที่ x โอ้ f ที่สามนะคะ f ที่สามนะ เมื่อกี้หาแค่ f เองเนาะ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสามอ่ะ เขียนใหม่ เขียนใหม่ ที่ x เท่ากับสาม อันนี้คือความหมายเนาะ ที่ x เท่ากับสาม ก็คือถ้าเกิดเราหาเหมือนข้อเมื่อกี้มาได้แล้วนะคะ เราก็แทนค่า x เป็นสาม ก็จะได้คำตอบเป็นตัวเลขออกมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาตรงที่ว่าให้เราแทนค่า x ลงไปด้วยเนาะ อ่ะ เรามาดูวิธีการทำ จากโจทย์ โจทย์บอกว่า f(x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาคือ f(x บวกด้วย h นะคะ ก็แทนค่าลงไป ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วย x บวก h นั่นเองนะคะ อ่ะ ถ้าแทนค่าทีนี้เราก็นำไปหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ก่อนละกันเนาะ เราอย่าเพิ่งไปแทนค่าเป็นเลขสามนะคะ ให้เราได้ค่าของอนุพันธ์ของฟังก์ชันก่อน แล้วเราค่อยแทนค่า สาม ลงไปในในสิ่งที่เราหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลิมิต ของ f x บวกด้วย h ลบด้วย f x อ่ะ เขียนแบบนี้ลงไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ลืมว่า เอ๊ะ เราต้องแทนค่าอะไรลงไป จากนั้นนำสิ่งที่ได้ f x บวก h มาแทนลงไป และ f x แทนลงไปถูกไหม อ่า ดังนั้น จะได้ลิมิต ของอะไรคะ หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งส่วนด้วย x บวก h ลบด้วย fx ก็คือ หนึ่งส่วน x ทั้งหมด ส่วนด้วย h นะคะ อันนี้ โอเค นะ อันนี้คือการแทนค่าลงไป ทีนี้เราจะหาคำตอบอย่างไรสำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยเป็น เอ่อ เศษส่วนซ้อนใช่ไหม เป็นเศษส่วนซ้อน เพราะฉะนั้นเราจะแก้สมการโดยหาคำตอบ โดยใช้การบวกลบเศษส่วน นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว การบวกลบเศษส่วน เราไปดูที่ครูขอยกตัวเศษขึ้นมาออกมาก่อนเนาะ ตัวส่วนเราไม่ยังไม่พูดถึง เรามาดูที่ตัวเศษก่อน ตัวเศษของเราคือ หนึ่ง ส่วน x บวก h นะคะ ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างในเรื่องของการหาการลบเศษส่วนแล้วกันเนาะ การลบเศษส่วน การที่จะลบกันได้คือตัวส่วนจะต้องเท่ากันถูกต้องไหม พอตัวส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ อย่างเช่นข้อนี้เลยนะ หนึ่งลบสอง ไอ้หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามเนี่ย จะลบกันได้ก็คือเราต้องทำการหาคอรนอถูกไหม แต่บังเอิญเราหาแล้วเนี่ย อ่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจับคูณกันได้เลย ก็จะได้เป็น สองคูณสาม ถูกไหม ก็คือหก นะคะ เราจะใช้เทคนิคเดียวกันเนาะ แล้วจากนั้นหาผลลัพธ์ยังไงล่ะ อ่ะ สอง ตัวแรกเนี่ย สองคูณอะไรถึงจะเป็นหก ก็คือคูณด้วยสาม แสดงว่าหนึ่งก็ต้องคูณสามด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นสามลบ พจน์ด้านหลัง สามคูณอะไรเป็นหก ก็คือสามคูณสอง แสดงว่าเอาสองไปคูณกับหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นตอบหนึ่งส่วนหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะของโจทย์ อ่า เดี๋ยวครูต่อลงมาข้างล่าง หนึ่งส่วน x บวกด้วย h ลบหนึ่งส่วน x อ่า เราลองลบซิได้อะไร เราจับตัวส่วนคูณกัน ครูจะเขียนเป็น x บวกด้วย x บวก h นะคะ อ่า จับคูณกันเนาะ หรือบางคนอาจจะเขียน อ่า x บวก h คูณ x ก็ได้ แต่พยายามเอา x ตัวเดียวที่อยู่ด้าน อยู่คนเดียวเนี่ยมาเขียนข้างหน้านะคะ จะได้ นักเรียนจะได้ไม่ลืมเนาะ ว่า เอ๊ะ ยังมี x อยู่นะคะ ต่อไป ทีนี้พอเรานำมาคูณกันแล้วนะคะ ใช้หลักการเดียวกันเลย แสดงว่าก้อนนี้ข้างหน้า ต้องเอาหนึ่งไปคูณกับ x ก็จะได้ x ถูกต้องไหมคะ ลบ ลบกับอะไรคะ ลบกับอ่าเอา x บวก h เข้าไปคูณกับหนึ่งก็จะได้ x บวกด้วย h ปึ๊บ จากนั้นหาคำตอบนะคะ ข้างบนก็จะได้ x ลบ เอาเครื่องหมายลบเข้าไปข้างใน ลบ x ลบ h ส่วนด้วย x คูณ x บวก h นะคะ ข้างบน x ลบ x หาย ข้างบน x ลบ x หายไป แสดงว่าเหลือแค่อะไรคะ ก็จะเหลือแค่ลบ h ส่วนด้วย x บวกอ่ะ x คูณ x บวก h นะ อันนี้คือพจน์ตัวเศษ ตัวเศษเราได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วน x บวก h นะคะ จากโจทย์จะได้นะคะ ลิมิตของอะไรคะ หนึ่ง ส่วน x บวก h ลบ หนึ่ง ส่วน x จะได้ลิมิตของลบ h ส่วนด้วย x คูณ x บวก h นะคะ ส่วน h ด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาอยู่แล้วเป็นตัวส่วนคือ h ทีนี้ยังอยู่ในรูปของเศษส่วนซ้อนอยู่ ยังไม่สวยงาม ทำยังไงเอ่ย ยังไม่สวยงาม มันยังกลายเป็นเศษส่วนซ้อน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อ่า ก้อนนี้เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ เป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะคำว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอะไร คือตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งคือลบ h ส่วนด้วย x คูณ x บวก h เปลี่ยนหารเป็นคูณ อ่า หารเป็นคูณ ทีนี้ตัวส่วนของเราคือ h นะคะ h ก็คือ h ส่วนหนึ่งถูกไหม เพราะเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นหนึ่งส่วนด้วย h นั่นเอง อ่า โอเค หวังว่าตรงนี้นักเรียนน่าจะพอเข้าใจอยู่เนาะ การหารเศษส่วนซ้อนนะคะ การหารเศษส่วน ตัดทอนกันได้ไหม ตรงไหนตัดได้ตัด อ่ะ h ตัด h แสดงว่าข้างบนเหลือลบหนึ่งส่วนด้วย x คูณ x บวก h นั่นเองนะคะ ดังนั้นลิมิตข้อนี้จะได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย x คูณ x บวกด้วย h นะคะ อ่ะ ได้แล้ว ดังนั้นเราเทคลิมิตเข้าไป ดังนั้นจะได้ลิมิตของหนึ่งส่วนด้วย x คูณ x บวก h นะคะ จะได้เท่ากับลบหนึ่งส่วน x คูณ x บวกศูนย์ใช่ไหม เพราะว่าเทคลิมิตเข้าไปตรงไหนเป็น h แทนด้วยศูนย์ก็จะได้หนึ่งส่วนอ่ะลบหนึ่งจะได้ลบหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ เอา x คูณกันเนาะ อ่า ได้แล้ว นี่คือ อนุพันธ์ ของ f ที่ x ก็คือจะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ยกกำลังสอง แต่โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา f prime x ที่สามนะคะ ก็คือแทนค่า x เป็น สาม จะได้ลบหนึ่งส่วนสามยกกำลังสองตอบหนึ่งส่วนอ่ะลบหนึ่งส่วนเก้านะคะ ข้อนี้ ตอบลบหนึ่งส่วนเก้า สามยกกำลังสองเป็นเก้านั่นเอง อันนี้คือคำตอบ นะ อันนี้จบแล้วนะ อันนี้คือการ หา อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ค่ะ ทีนี้ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับห้านะคะ โจทย์ข้อนี้ เขาให้หาอนุพันธ์ แล้วแทนค่า x เท่ากับห้า จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ ถึงซึ่งจะคำตอบที่ได้จะออกเป็นตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าจากโจทย์ จากโจทย์ โจทย์ให้คือ f(x) เท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง อ่ะเพื่อเพื่อเมื่อกี้เราเขียนโจทย์ไปแล้วเนาะ f(x) เท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า f(x) เนี่ย จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม ดังนั้น กำลังสองสมบูรณ์ เราลองกระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาก่อนสิว่า จะได้อะไรเพื่อที่จะเอาไปแทนค่านะคะ แทนค่าใน f(x บวก h เพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองคืออะไร x กำลังสองบวกสองหน้าหลัง สองหน้าหลังก็คือสองคูณหนึ่งคูณ x จะได้ สอง x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า ได้แล้ว ทีนี้เราค่อยนำไปแทนค่า ทีนี้ เปลี่ยนจาก x เป็น x บวก h ก็จะได้ x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยสองคูณ x บวก h แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ของพจน์ของ f(x บวก h แล้ว หลังจากที่เราแทนค่านะคะ x เป็น x บวก h นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า ใน พจน์ของ f ฟังก์ชันของ f x บวก h เนี่ย นะคะ ยังไม่ได้คำตอบออกมาเนาะ ซึ่งมันยังติดอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์อยู่ เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะ ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ จะได้เป็น x ยกกำลังสองพจน์ด้านหน้านะคะ ก้อนแรกเลย บวก สองหน้าหลังก็จะได้ สอง h h บวกหลังกำลังสองก็คือ h ยกกำลังสอง ส่วนก้อนที่สองพจน์ที่สองนะคะ อ่า จะได้บวก สอง x บวก สอง h ก็คือเอาสองคูณเข้าไป แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง อ่า ทีนี้ดูฟังก์ชันของ f(x บวก h มีพจน์ไหนที่ ตัดทอนกันได้บ้าง อ่าไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้น fx บวก h เราได้แล้ว อ่า อันนี้คือ fx บวกด้วย h นั่นเอง ส่วน fx คือตรงไหน ก็คือตัวสีเขียวตัวนี้นะคะ เราก็ไปแทนค่า หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ก็คือจะได้ลิมิตของ fx บวกด้วย h ลบด้วย fx ทั้งหมดส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่ะแทนค่าลงไป จะได้เป็น ลิมิตของ x ยกกำลังสองบวก สอง x h บวก h ยกกำลังสองบวก สอง x บวก สอง h บวก หนึ่ง ก้อนนี้ลบด้วยฟังก์ชันของ fx เราก็ยกก้อนสีเขียวมาเขียนเลยได้เป็น x ยกกำลังสองบวก สอง x แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ค่ะ หลังจากที่เราแทนค่าลงไปแล้วนะคะ แทนค่าพจน์ลงไปแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ว่า เอ๊ะ พจน์ไหนก้อนไหนบ้างที่เราสามารถบวกลบกันได้ตัดออกเลยนะคะ เราก็ขีดตัดออกเลย อ่ะ เราจะเห็นว่า x ยกกำลังสอง ลบ x ยกกำลังสองได้หายไป สอง x ลบ สอง x หายไปไหม อ่ะ หายนะ เพราะว่าเราเอาเครื่องหมายเข้าไปข้างในนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งกับลบหนึ่ง อ่ะ ตัดหายไป มีพจน์ไหนอีกไหม ไม่มี ไม่มีก็จะเหลือนะคะ ไม่มีก็จะเหลืออะไรคะ จะเหลือพจน์ไหนบ้าง จะเหลือพจน์ของ สอง x h นะคะ บวก h ยกกำลังสอง แล้วก็บวกด้วย สอง h ทั้งหมดส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่ะ ตัดทอน ตัดทอนเหมือนที่ครูกระจายออกมาให้ดูในตัวอย่างก่อนหน้านี้นะคะ h ตัด h ตรงไหนตัดได้ตัดก็คือแต่ละพจน์ก็ตัดได้เนาะ เพราะฉะนั้นจะเหลือลิมิตของอะไร ลิมิตของ สอง x เพราะว่าพจน์แรกตัด h ออกไปเนาะ บวกกับ h ก็คือ h กำลังสองก็คือตัดออกไปหนึ่งตัว จะเหลือตัวเดียว แล้วก็บวกกับสองนะคะ เพราะว่าเราเราตัด h กับ h อันนี้ก็จะได้ลิมิตของ สอง x บวกด้วย h บวกด้วยสอง เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ อ่ะ แทนค่าได้แล้วทีนี้ แทนค่านะคะ เหลือ อ่า หรือ take limit เข้าไปนั่นเอง ลิมิตของ สอง x นะคะ ก็จะได้ สอง x ลิมิตของ h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์จะได้ศูนย์ และลิมิตของ สอง ก็จะได้สอง ดังนั้น อนุพันธ์ของฟังก์ชัน fx จะเท่ากับ สอง x บวก สอง นั่นเองนะคะ แต่โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า ดังนั้นอนุพันธ์ ของ f นะคะที่ x เท่ากับห้า เราก็แทนค่า x เป็นห้า จะได้สองคูณห้าบวกสองเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง นะคะ ข้อนี้ตอบ สิบสอง นะคะ ตอบ สิบสอง อันนี้คือการหา อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะที่ x เท่ากับห้านะคะ หรือถ้าเกิดโจทย์บอกว่าที่ x เท่ากับสิบ เราก็แทนค่า x เป็นสิบ แค่นั้นเองนะคะ